แพนเหรอ
แพน Predator รองเท้าแบรนด์ไทยเนี่ย มันจะทำให้ผมมีความรู้สึกดีกว่ารองเท้าแพงๆ หลายๆ คู่ที่ผมมีบนชั้นเนี่ย ให้ถ่าย
แพนเหรอ
แพน Predator
โอ้โห
จริงๆ
เออนี่มีคนพูดเยอะ
ใช่
แพน Predator เราใช้กับ
คือผมวิ่งจะบอกว่ามันผ่านมาแล้วหลายมาราธอนนะนะ ตัวเนี้ย
หลายมาราธอนด้วย
คือคือวิ่งเล่นๆน่ะ ให้มันครบระยะ full มาราธอนน่ะ
เราเคยเอาลงแข่งไหม
ไม่เคยครับ ส่วนใหญ่ลงวิ่งซ้อมเล่นๆ อะไรพวกเนี้ยครับ
ทำไมเราถึงบอกว่ามันเซอร์ไพรส์มากอะ
อืม เป็นเพราะว่า อ่า คือผมอ่ะ ไม่ค่อย <laughs> อันนี้บอกตรงนะผมไม่ค่อย เวลาผมซื้อรองเท้าอ่ะ ผมจะไม่ได้ไม่ค่อยดูเทคโนโลยีหรอกว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ คือผมดูปุ๊บเฮ้ยคู่นี้สวยซื้อเลย
อืม อ๋อ
ทั้งแล้วก็มามาดูทีหลังว่าเฮ้ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง midsole มันด้วยประกอบด้วยโฟมชนิดไหนอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อย คือดูแต่รูปร่างอย่างเดียวแล้วผมก็เห็นว่าเนี่ยมันทรงโอสคู
อ่าเออว่ะเออว่ะ
มันมันเก่าๆมันเหมือนรองเท้าฟุตซอลพี่ดูเลย
อ่าอ่ามันมันโอ s คูลเนาะ
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะวิ่งได้เหรอ หรือว่ามันเป็นรองเท้าฟุตซอลไว้เตะบอลหรือเปล่า
อืม ก็เลยเลือกซื้อ
ตอนนั้นก็เลยไม่ซื้อแต่ว่าเห็นหลายๆคนบอกว่า ที่มาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ผมนะบอกว่าให้อยากให้รีวิวตัวนี้ให้หน่อย
อ่า
ก็เลยเออลองดูคู่พันกว่าบาท
ปรากฏว่า
พอพอใส่แล้วโอ้โหพี่ความคาดหมายนะครับ มัน เบาหนึ่ง สองก็คือ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รองเท้าที่ดีดแล้วก็เด้ง แต่ว่ามันใส่แล้วมันนุ่มสบายเท้ามากหน้าก็เหมือนกับว่ามันมันรองรับ เท้าเท้าหน้ากว้างด้วย เวลาวิ่งแล้วรู้สึกมันมันสบายมาก
อืม
ไม่บีบรัดเหมือนกับอ่า ไนกี้หรือว่าพวกแบรนด์อื่นอะนะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่รัดครับกลางเท้าเนี่ย
ก็ราคาประหยัดแล้วก็คุณภาพโอเค
โอเคเลยครับ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลย
โอเคอ่ะทีนี้พี่ขอแบบคู่ที่ เอ่อรักมากที่สุด
คู่ที่รักมากที่สุด
อืม ถ้าแบบว่าถ้าแบบว่าเอกเอกต้องแบบว่าฉุกละหุกออกไปวิ่งข้างนอกแบบเฮ้ยหยิบคู่นี้วะ
อ๋อ
หยิบคู่นี้แหละง่ายสุดรักรักสุดแบบ
มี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  มีเอ่อเดี๋ยวขอหาก่อน มันอยู่ไหนนะ อ๋อนี่นี่ครับ จะเป็นตัวนี้เป็น Neon New Balance ตัวนี้ครับ แหม
โอ้อันนี้คือแบบรักสุดเหรอ
เออใช่ใช่ผมผมผมว่ามันแบบมันถูกด้วยไง
รักสุดหรือใช้บ่อยสุด
แล้วผมไม่ชอบอะไรที่มัน ตัว โฟมที่มันจมอ่ะ อันนี้มันมีความแบบหนึบหนึบนิดนึงอ่ะแบบมีความ firm นิดนึงอ่ะ เป็น New Balance Fresh Foam Loaf นะครับ
อืม อะไรนะลบ
New Balance Fresh Foam Loaf
อืมโอเคอันนี้แหละคู่นี้แหละ
คู่นี้แหละครับ เพราะว่าเวลาใส่ก็ง่ายครับ เอาเท้านะเสียบเข้าไป แล้วก็ดึงขึ้นมาแค่นี้
อืม
แล้วตรงนี้มันไม่ได้ผูกอะไรเยอะ
ก็คือหยิบง่ายใช้สะดวก
หยิบง่ายใช้สะดวกใช้ได้ทุกระยะ
อันนี้เคยไปวิ่งไกลสุดกับคู่นี้เท่าไหร่อ่ะ
ก็คงแค่ระยะ full full marathon เองครับ
อื
full marathon แต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่วิ่งใช้ใช้ซ้อมบ่อยที่บ่อยที่สุดคู่หนึ่งก็แล้วกันเพราะว่ามันใส่ง่ายสวมง่าย
ม อืม คู่ไหนที่ ชอบแต่ว่าใส่น้อยที่สุดด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แหละหรือมันกลัวพังกลัวอะไรเงี้ยคู่ไหน มีไหม
มีอยู่นะมีอยู่
ชอบแหละแต่ว่าแบบฉันไม่ฉันไม่อยากใส่กลัวเปื้อนกลัวอะไรเงี้ยทะนุถนอมอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอมีกลัวเปื้อนเหรอ
มีไหมหรือว่า
มีมีรองเท้าที่ผิดหวังไหม
อ่ารองเท้าที่ผิดหวัง
มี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 รองเท้าที่ซื้อมาแล้วผิดหวังที่สุด
อ่าอ่ารองเท้าที่ซื้อมาแล้วผิดหวังซื้อเอง
ซื้อเองนะ ซื้อเองด้วยเงินตัวเองนะครับด้วยเงินตัวเองแล้วผิดหวังที่สุดมีอยู่สองคู่
อ่า อ่า อ้าวเอามาเลย
นะครับ ตัวนี้ครับ <laughs> ยังดูใหม่อยู่เลยพี่ดูนะยังดูใหม่เลย
มันคืออะไรวะ
เออ น่าจะเป็นรุ่น
เฮ้ยเราสายไนกี้ไม่ใช่เหรอทำไมทำไมถึงแบบ
ใช่ครับเป็นน่าจะเป็นรุ่น Gravity หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับอืม
คือเราสองคนก็ไม่ค่อยจะรู้ชื่อยี่ห้อรุ่นด้วย
ผมผม Zoom แกร Gravity ครับผม Nike Zoom Gravity ใช่ครับ ก็เหตุผลที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือว่าเฮ้ยมันสวย
อืม
ซื้อเลยแต่พอใส่แล้วแบบ
อืม
โอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าเขา คนอื่นนะผมไม่เห็นใส่วิ่งได้นะแต่ผมใส่สิบโลเนี่ยมันแทบจะแบบมันจะหลุดส้นนะพี่เนี่ยบางอ่ะมันบางมากเลย
อ๋อ มันไม่สะดวก
ใช่ครับมันจะหลุดส้น
จริงๆมันคล้ายๆเปกัสซัสเนาะส่งอ่ะ
ใช่ คือผมดูแล้วทรงนี้โอ้โหใส่แล้วแม่ถ่ายรูปมามึงหล่อแน่เลยแต่ว่าไม่ได้ <laughs> ใส่แล้วมันไม่ได้ feel ของของรองเท้าวิ่งเลยอ่ะมันแข็งกระด้างไปหมดอ่ะ
อืม โอเคอ่าในคู่นี้มีอีกคู่ไหม
อ่า ก็มีอีกคู่หนึ่งก็คือคู่นี้นะครับที่ผมบอกไปก็คือ Nike Free Run
อ๋อพี่เฮ้ยพี่คุรุนีพี่เคยใช้
อืม
ไปวิ่งเทรล
จริงเหรอ
<laughs> หนองหนองอะไรวะ
วิ่งได้เหรอ
ไปวิ่งที่หนองอะไรสักอย่างแต่วิ่งง่ายๆอ่ะก็เออตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องรู้ราวก็เอาฟรีรันเนี่ยแหละไปวิ่งเทรล
อืม ตัวนี้ด้วยรูปทรงที่มันไม่เหมือนใคร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผม
อืม
ผมชอบไอ้ไอ้ไอ้รุ่นนี้มาก่อน มันก็เป็น
อืม
free run เหมือนกันนะอืม แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันก็ต้องคล้าย feel คล้ายๆกัน ใส่วิ่งร้อยโลก็น่าจะน่าจะโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึงมันก็แปลกดีอ่ะ อืม พอซื้อไปเสร็จปุ๊บมันก็แปลกจริงๆ <laughs> คือมันบีบเท้าแบบแปลกๆดี
เอ่อ
เอ่อนิ้วก้อยผมนี่เป็นรอยเสียดสีเลย แม้กระทั่งผมใส่ถุงเท้า ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเสียดสี
คือใจคอที่จะเอาฟรีรันไปวิ่งร้อยโลเหรอ เพราะว่าเราเอาคู่นี้ไปวิ่งร้อยโลได้ถูกปะ
ก็ ใช่แล้วก็แล้วก็ตัวนี้ผมก็เคยวิ่ง
เรา
ultra มาแล้วอะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้น
ถ้าคน คนที่ใช้ห้านิ้ววิ่ง ultra แล้วผมคิดว่ารองเท้าอะไรมันก็ไม่ใช่ปัญหานะแต่มันกลับเป็นปัญหา
อืมโอเค
โอเค
ทั้งหมดมีกี่คู่เอก
ไม่เคยนับเลยครับ
ไม่กล้านับหรือไม่เคยนับ
ไม่เคยนับครับ
แล้วภรรยาว่าไง
ภรรยาก็ ก็เห็นผมรีวิวนะเขาก็ผมเวลาผมรีวิวผมก็บอกดีดีภรรยาก็บอกว่า ก็ฉันก็เห็นเธอรีวิวดีหมดอะไม่เห็นรีวิวว่าไม่ดีเลยแล้ว คนหรือตะขาบปะอะไรพวกเนี้ย
เออ
แล้วก็มีตัวนี้ที่เขาเพิ่งส่งมาอันนี้ยังไม่ได้ลองเลย
แล้ว อ๋อซามิง
ซาวมิงเหรอใช่ไหมอ่านว่าซาวมิง
อืมซามิง ขอดูได้ไหม
ได้ได้ได้
อ๋อคู่นี้อ๋อโอเคไว้ให้เอกไปลองมาดอกมาก่อนเนาะแล้วก็ค่อย
เออ
ค่อยค่อยว่ากัน
เออ
อ่ะสุดท้ายฝาก
โอเค
ถึงคนที่จะขออนุมัติ จะขอผู้ปกครองอนุมัติซื้อรองเท้าเรามีเทคนิคยังไงในการขออนุมัติ
พี่ผมจำได้นะไม่รู้ว่าเพจไหนนะเขาบอกไว้อะว่ารองเท้าเนี่ยควรจะมีสองราคาก็คือราคาหน้าร้านกับราคาหน้าเมีย เราต้องพูดว่า
<laughs>
เราต้องพูดราคาหน้าเมียอย่าไปพูดราคาหน้าร้าน
เออ
ใช่ครับ
ไอเพจนั้นคือเพจอะไรวะ
ผมไม่รู้เลยแต่เพื่อนๆรู้ก็ช่วยตอบผมหน่อยก็แล้วกันนะ
เออแล้วราคาหน้าเมียนี่มันจะลดลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
โอ้ยขนาดนั้นได้ไงพี่ต้องสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ดิพี่
<laughs> โอเคก็คือต้องมีราคาหน้าร้านแล้วก็มีราคาหน้าเมีย
ราคาหน้าเมีย เดี๋ยวเมียผมจะมาแล้วผมพูดดังเลย
อืม คุณลุกคุณลุกโอเคกลัวไหมตกลงคำถามสุดท้ายกลัวไหม
อ่าเรามาพูดเรื่องรองเท้าคู่ต่อไปกันดีกว่านะครับพี่
ไม่ใช่หมายถึงกลัวกลัวเงินหมดไหมซื้อรองเท้าอ่ะกลัวเงินหมดไหม
อ๋อ ก็กลัวสิครับ
อ๋อโอเค
รองเท้ามันไม่ได้เอามาต้มกินได้เนี่ยครับพี่ใช่ป่ะ
โอเคโอเคก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเดี๋ยวพาไปดูห้องทำงานเนาะแล้วก็ขอตัดคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปห้องทำงานใน ชีวิตออกวิ่ง เนาะโอเค อ่า
ตัวนี้นะครับ Nike Zoom Riverfly นะครับ ตัวนี้ผ่านร้อยโลมาแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ผ่านมาแล้ว ผมชอบเพราะว่ามันตอบสนอง ดีมากเลยครับ แล้วก็ไม่มีแผ่นคาร์บอน ที่สำคัญนะครับ
อ่ารุ่นต่อไปต้องมีราคาหน้าร้านแล้วก็มีราคาหน้าเมีย
ราคาหน้าเมีย
อืม
เดี๋ยวเมียผมจะมาแล้วผมพูดดังเลย
คุณลุกคุณลุก